ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนปัญญาประดิษฐ์นะครับ ผมนายอาลีฟ ประดู่รับบทเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาประดิษฐ์ครับ
ดิฉันนางสาวรเดนามาเซงรับบทเป็นคุณครูค่ะ
ดิฉันนางสาวอัมนีซาอีรับบทเป็นนักเรียนค่ะ ดิฉันนางสาวสายดามินารับบทเป็นนักเรียนค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพิซาจุนีรับบทเป็นนักเรียนค่ะ ดิฉันนางสาว
ตรง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย พะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ผมผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาประดิษฐ์นะครับ นายอาลีฟ ประดู่ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวันเปิดเทอมของภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษานี้นะครับ ครูหวังว่าทุกคนจะมีเป้าหมายที่นักเรียนได้ตั้งเอาไว้ในปีนี้ ในการศึกษาหาความรู้และก็ทักษะต่างๆนะครับ ครูขออวยพรให้ทุกคนโชคดีในปีการศึกษานี้นะครับ ขอบคุณครับ
นักเรียนทุกคนเดินเข้าห้องกันเป็นแถวนะคะ ไปรอครูในห้องก่อนเดี๋ยวครูขอตัวไปพบผอ.แป๊บนึงนะคะ
โอเคค่ะ ไอ้ดำเดินเร็วๆหน่อยดิ ไอ้ดำไม่เห็นนะว่าเราหยุดอยู่แหกตาดูซะบ้างดิ ขอโทษ บ้านสายทองมีชั้นบนและมีชั้นล่าง มีด้านหน้ามีด้าน
ขอทางไปห้องน้ำหน่อยได้ไหม
ไม่ให้ไปหรอก โอ้โห มองแวบแรกว่าเงาต้นไม้เดินได้ ถ้าตอนกลางคืนคงไม่เห็นร่างแล้วมั้ง ไอ้ดับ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 
พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ
เปล่าค่ะครูพวกหนูแค่หยอกเล่นกันเฉยๆค่ะ
สุไรดาเธอคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกไหม
หนูไม่ชอบค่ะครูมันทำให้หนูรู้สึกไม่ดีค่ะ
งั้นพวกเธอทั้งหมดตามครูมาที่ห้องในแนวเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ได้ค่ะครู
ไหนพวกหนูลองเล่ามาสิว่าเรื่องมันเป็นยังไง
หนูแค่ ล้อสุเรดาเล่นๆขำๆเองค่ะไม่คิดว่าสุเรดาจะเสียใจ ใช่ค่ะครูพวกหนูแค่ล้อกันเล่นเฉยๆค่ะ ไม่คิดว่าสุเรดาจะเอาเรื่องนี้ไปคิดมากค่ะครู
โอเค งั้นครูขอถามสุเรดานะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุเรดาคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไหมคะ
หนูรู้สึกแย่ค่ะครู ทุกครั้งที่พี่ซารามีล้อเลียนหนู มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูแตกต่างจากเพื่อนคนอื่นค่ะ
เห็นไหมคะว่าสุเรดาไม่ได้รู้สึกตลกและสนุกกับสิ่งที่หนูพูดเลย หนูรู้ไหมว่าการกระทำของหนูมันอาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจของสุเรดานะคะ หนูลองคิดดูว่าถ้าหากมีใครมาพูดในสิ่งที่หนูรู้สึกไม่มั่นใจ หนูจะมีความรู้สึกยังไง
รู้สึกแย่ค่ะครู
อัมนี นุทาฟิซา คำพูดและการกระทำของหนู มันอาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจของคนอื่นนะรู้ไหม บางครั้งสิ่งที่หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกตลกขำๆ แต่มันอาจจะสร้างบาดแผลในใจของคนอื่นไปตลอดชีวิต หนูลองใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น ลองคิดดูนะ ว่าถ้าหากมีใครมาพูดหรือทำในสิ่งที่หนูกระทำอยู่ หนูจะรู้สึกยังไง เราสามารถเปลี่ยนตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้นะลูก ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนแต่ทำสิ่งที่ผิดพลาดกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่สำคัญคือหนูพร้อมที่จะเรียนรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น
ค่ะครู
และหนูสุรดา หนูมีคุณค่าในแบบของตัวเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าของหนู หนูมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบของหนู ความสวยงามและความพิเศษของหนู ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก แต่มันอยู่ที่หัวใจและจิตใจของหนู ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้มีความสุข มั่นใจในตนเอง เดินต่อไปอย่างภาคภูมิใจ ครูไม่ได้ต้องการให้พวกเธอแค่มาขอโทษกัน แต่ครูอยากให้เธอเข้าใจซึ่งกันและกันกันจริง ๆ
สุเรดา เราขอโทษนะ ต่อไปนี้เราจะไม่แกล้งเธออีกแล้ว
ใช่ใช่เราก็ขอโทษเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร เรามาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้สิ เกี่ยวก้อยกัน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกต่างของเราทุกคนคือสิ่งที่ทำให้แต่ละคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง การเคารพและเห็นคุณค่าของผู้อื่น จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น คำพูดและการกระทำมีพลังมากกว่าที่คิด เราควรเลือกที่จะพูดและทำสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กันและกัน การขอโทษและการให้อภัยทำให้เราเติบโตขึ้น และแก้ไขความผิดพลาดได้ ความมั่นใจในตัวเองคือสิ่งสำคัญที่เราควรรักษาไว้ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง เราทุกคนสมควรได้รับความรักและเคารพในแบบที่ตัวเองเป็น